Every man has a place. In his heart there's a space, and the world can erase his fantasies. Take a ride in the sky on our cheap fantasy. All your dreams will come true right away. And we will live together until the 12th of never. Our voices will ring forever as one. Every touch is a dream, rushing by in the stream, bringing life to the kingdom of doing. Take a ride in the sky on our cheap fantasy. All your dreams will come true miles away. Our voices will ring together until the 12th of never. We all will live love forever as one. Come to see victory in a land called fantasy. Love and life, a new degree. Bring your mind to everlasting liberty. As one.
Come to see victory in a land called fantasy. Love and life for you and me. To behold to your soul, it's ecstasy. You will find other kind that has been in search of you. Many life has brought you to recognize it's your life now in review. And stay for the play fantasy has in store for you. Growing light will see you through. It's your day, shining day, all your dreams come true. As you glide in your stride with the wind, as you fly away, give a smile from your lips and say, I am free. Yes, I'm free. Now I'm on my way. Come to see victory in a land called fantasy. Love and life for you and me. To behold to your soul is ecstasy. You will find other kind that has been in search of you. Many life has brought you to recognize it's your life now in review.
นี่สวัสดีคร
ต้องขออนุญาตสวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับนะฮะต้อนรับนะครับแม่แดงฉันทนากิติยพันธ์แล้วก็แม่เม้าสุดาชื่นบานในรายการ
สวัสดีค่ะ
APOP นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียนเชิญนั่งเลยครับนะฮะมาเดี๋ยวผมเก็บไมค์
ผม ขอเชิญนั่งก่อนนะครับ
กลัว
ให้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนแก่เป็นลมเลยค่ะให้นั่ง
โอเคนะ
ค่ะ
ผม
ไม่แล้วเขาจะได้นั่งด้วยไง
เหนื่อยไหมครับ
ไม่หรอกลูกเพียงแต่ว่าพะวงนิดหน่อยเพราะว่าอายุมันเยอะกลัวหลง
<laughs>
นะฮะก็ยัง
หลงทางหรือหลงคีย์หรือหลงอะไรครับ
หลงเนื้อค่ะ
ไม่ใช่ ลงเนื้อเพลง
หลงเนื้อ
หลงเนื้อค่ะ
ครับ
นะครับก็เรียกว่าถือว่ายังคงพลังเสียงยังคงโอเคอยู่นะครับ
นี่พี่ก๊อปปี้เห็นมาละเมื่อกี้ไมค์อ่ะ
นี่ไง
คืออยู่ตรงนี้คือ
ต้องห่าง
ต้องห่างต้องห่าง
พลังอ่ะส่งมาถึงนี่
ไม่ได้ค่ะมันเดี๋ยวจอแตก
โอ้โห
นี่ถ้าเกิดว่าเอาไว้ใกล้นี่มันเสียงมันจะดังมากไงมันต้องไปไล่เสียงเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ กระจกข้างหลังอาจจะร้าวเลย
แล้วมันเป็นเพลงของ Earth Wind and Fire นะคะมันก็เลย
อืม ครับ
เป็นเพลงที่ร้องยากมากๆที
ค่อนข้าง
อ๋อฮะ
เดียวค่ะ แต่เราก็
ครับผม
เพราะทุกท่อนที่ร้องไม่เหมือนกันเลย
พยายาม
โอ้
<laughs> นะครับต้องบอกว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นเพลงสำหรับในการเปิดคอนเสิร์ต
ใช่ใช่ ครับผม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โลกคือละครด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
แต่จริงๆมันยังมีอีกเพลงหนึ่งที่จะขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
ครับผม
เป็นเพลงไทยค่ะค่ะค่ะ
อืม ครับผม เหตุใดนะฮะถึงมีคอนเสิร์ตโลกคือละครขึ้นมาฮะคุณแม่
ก็ปีนี้เป็นปีที่14ของเราที่จัดที่ศาลาเฉลิมกรุง
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เราจัดกันมาอย่างนี้ทุกปีในเดือนกันยายน
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ปีนี้เราจะจัดแบบเป็นละคร
เราก็คิดว่าชีวิตเนี่ยมันมีต่างๆ
ครับ
อ่า
นะคะก็ทำขึ้นมาเป็นแบบ
มันเหมือนละคร
อย่างแฟนตาซี
อ๋อฮะ
ค่ะก็
นี่ก็เป็นละครที่แบบเพ้อฝันไปหน่อยใช่ไหม
นะฮะ
ค่ะค่ะ
ในโลกแห่งความไม่เป็นจริง
อืมครับผม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเราก็จะมีทั้งละครเร่
ละครเร่ละคร
ครับ
ละครสัตว์
ละครสัตว์ละคร
ละครสัตว์
ฮะไม่
คนแก่
ยังเต็มยังครับละครสัตว์
ละครสัตว์ไม่น่าจะมี
สัตว์ค่ะ
มีละครสัตว์
รับเชิญเหรอครับพี่
ฮะรับเชิญ
รับเชิญ
แล้วอยากให้ไปดูตรงช่วงละครแห่งความรักชาติส่วน
ครับ อืม
ค่ะ
ใหญ่เราใช้เราทำมาเกือบจะทุกปีเพราะว่าเรา
ใช่
ครับ
จะเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่จะเจอปัญหาใหญ่ยิ่งทุกปี
ฮะนั่นคือ
คือ
ในการที่เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่มาเดือดอยู่ในช่วงนั้นตลอดแต่ว่า
จะอยู่ในช่วงนั้นตลอดเลย
ค่ะมันช่วง
อ๋อฮะ
เราจะจัดหลายเพลง
ไม่ฝนตกน้ำท่วมก็มีอะไรอย่าง
อะไรสักแต่อย่าง
มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เงี้ย
เรื่องเขาปล่อย
อะไรอย่างงี้
สักอย่างค่ะ
เขาไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
ถูกต้องเราร้องอย่างเดียวครับคุณแม่
เราร้องอย่างเดียวค่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
<laughs> นะฮะการเขาเรียกว่าจับคู่กันหลายหลายท่านอาจจะเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะก็เขาเรียกว่าจับคู่กันอยู่ตลอดเวลานะฮะในการมอบเสียงเพลงให้กับ
เรียกว่าเป็นคู่หูดูโอ
ค่ะ
คุณผู้ชม
คือคู่กันแล้วรู้สึกจะโชคดีมีงาน
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
แยกกันไปทำมาหากินก็ต่างคนต่างอยู่แล้วเขาจะคนร้องประสานเก่ง
อ๋อครับ
เขาเป็นคนร้องประสานเก่ง
อือฮึ
ป้าร้องไม่เป็นเขาเป็นคนประสาน
อืม
คือไม่ใช่ก็ต้องอาศัยหลานน่ะไปให้อภิชัยเย็นพูนสุขอ่ะหลานชายอ่ะป้อมอ่ะ
อ๋อครับอือฮึ
กดเสียงให้
เป็นคนกดเสียงให้ว่าเสียงนี้นะประสานให้อย่างนี้
อื
ค่ะ
ม
ต้องใช้หลานใช้
เด็กใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาเก่งอย่าง
ค่ะ
ครับ
นิวจิ๋วอะไรเงี้ยเขาเก่ง
อ๋อ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยแบบ
ใช่ๆเราซ้อมนิวจิ๋วบ้างยังฮะ
มีไหมครับ
<laughs>
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่มีค่ะไม่ได้ ได้ก็ทำได้แต่ไม่ได้
เออได้ด้วยนะฮะ
ไม่
จริงๆแล้วคอนเซปต์สำหรับโลกคือละครตรงนี้เองเนี่ยนะฮะก็คืออย่างที่คุณแม่บอกว่ามีหลายหลาย part อยู่ใน
หลาย part ค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตนี้ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมฮะ
ค่ะ
มีคอนมีละครคนแก่ด้วยนะ
มีละครแก่ด้วย
มีด้วยค่ะแล้ว
เป็นละคร
เป็นละคร
ละคร
แห่งการ
ที่เราไม่สามารถที่จะคือมันยังไม่ถึงวัยเรานะคุณแม่เนาะ
เราต้องยังไม่ถึงค่ะ
<laughs>
เราต้องทำให้เห็นไงคะว่า
ละคร ละครแห่งละครแห่งคนแก่ละครแห่งความสุขอ่า
ฮะ อะฮะ
ละครแห่งการรักชาติละคร
อ่านะ
อ๋อ
หลงโรง
โอ
เออเออ
ละค้รสัตว์
แล้วเนี่ยแล้วคุณแม่ดูละครสัตว์แล้วก็มามองผมอะอย่างเงี้ย
แต่เราอยากจะเรียนให้คุณทราบว่าเผอิญตอนนี้เราเหลือแค่รอบค่ำ
<laughs> ฮะ อาครับ
งานของเราจะมีในวันอาทิตย์ที่7กันยา
ครับผม
ค่ะ
นะคะเฉพาะรอบ1 ทุ่มเท่านั้นเพราะว่ารอบ
ค่ะรอบบ่ายเนี่ย
บ่ายเนี่ยหมดไปแล้ว
เขาเหมาไปหมดแล้วค่ะ
เหมาแล้ว
หมดไปแล้วค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยนะครับเหลือรอบ1ทุ่มนะครับ
เท่านั้น
ค่ะ
ในวันเสาร์ที่7กันยา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะครับรอบเดียวโอ้วันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์ค่ะลูก
เออโอ้โถ
วันอาทิตย์ที่ 7
ประทานโทษนะครับวันอาทิตย์ที่
โถ
ลูกคนแก่ยิ่งหลงเลอะเทอะอยู่นะ
7 ครับผม <laughs> โอ้โหแม่สะดุ้งเลยว่ะ
วันอาทิตย์ที่ 7ค่ะ
ตกลงตกลงตกลงใครแก่เนี่ย
เออคงน่าจะเป็นผมมากกว่านะ
นะคะก็อยากให้ไปดูเพราะว่า
วันอาทิตย์ที่ 7ครับ อือฮึ
เราสองคนเรียนตรงๆนะคะไม่ทราบว่าจะทำกันได้อีกนานแค่ไหนเพราะว่า
ครับ ฮะ
ดิฉันกับคุณฉันนาร้องคนละประมาณ14เพลงแล้วก็เรา
โอ้โฮ
ค่ะ
ร้องสดหมดไม่มีลิปซิงค์
ฮะ
นะคะสำหรับ
ค่ะ
guest ของเราปีนี้จะเป็นสปายภาสกรกับปิงฟรุตตี้ทำไมถึงเป็นปิงทำไมถึงเป็นสปาย
อืม ครับ
สปายเป็นเด็กที่เก่งมากนะคะ
ครับคุณแม่
ค่ะ
ประกวดสารเฉลิมกรุงมาก่อนแล้วก็
อือฮึ
ไป cast ละครแม่นาคพระโขนง The Musical
ค่ะ
อืม
ของคุณบอยค่ะ
เล่นกับดิฉันมา 51 รอบ
ของคุณบอย ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กที่เป็นองซอมเนี่ยเก่ง
อืม
ค่ะ
เขาสามารถจะเป็น understudy ของใครก็ได้ใครไม่สบายใครเจ็บใครป่วยเขาเล่นแทนได้หมด
ครับ แทนได้
ค่ะ
เลย
อืม
แต่ถ้าแม่เมาตายเนี่ยเขาก็เล่นเป็นแม่เมาได้
อย่าไปรีบไหมคุณแม่
สำหรับปิงจะเห็นว่าปิงเนี่ยอาจจะเล่นอะไรตลกตลกแต่วันนั้นเขาจะร้องเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อครับ
ถูกต้องค่ะ
นะคะเพราะมันจะมีไอ้ช่วงละครแห่งความรักชาติเนี่ยซึ่งปิงกับสปายจะเล่นด้วยนะคะ
ผม อือฮึ อืมเล่นด้วยแล้วก็พลังเสียงด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วคุณจะเห็นว่าเพลงในละครแห่งความรักชาติเนี่ย
ต้อง
ครับ
คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนเพราะว่าเขาไม่ค่อยเปิดกันทุกครั้งที่ดิฉันมาเล่นเกี่ยวกันนี้เพลงของดิฉันกลับมาฮิตทั้งนั้นเลยที่เราขนเอามา
อาครับ
ค่ะ
ร้องนะคะอย่างไม่ว่าจะเป็นตื่นเถิดไทยหรืออะไรก็แล้วแต่คือสมัยก่อนเวลาที่จะมีงานใหญ่ทีเขาก็จะเปิดเพลงพวกนี้นะคะ
อืม อือๆๆ ครับ อาใช่ครับ
มีมาร์ชโน่นมาร์ชนี่
ใช่
มาร์ช
อะไรค่ะ
หลายมาร์ชมากครับ
แต่อันที่ดิฉันจะเอามาเล่นเนี่ยคือมาร์ชมหาอาณาจักรไทย
อื
นะคะ
ค่ะ
ม
แล้วก็เรายังจะมีเด็กนักเรียนจากกองดุริยางค์ทหารบก
ครับ
มาช่วย
ตั้ง
อีก 20
อืม
20 คน
คน
โอ้โ
นะคะ
ค่ะ
ฮ
ค่ะเพราะตรงนี้จะเป็น
สมบูรณ์แบบมากครับครับ
ช่วย
ละครแห่งความรักชาติ
ช่วยชีวิตสองแม่ไว้ค่ะ
<laughs> คุณชนาต่อเพลงไปเธอก็ด่าดิฉันไปค่ะ
บอกโอ้โหเพลงมันยากอ่ะ
ครับ
ยากค่ะ
ค่ะเพลงมาร์ชไม่ใช่ร้องง่ายๆนะ
ยากค่ะแล้วอยากให้ไปฟังว่ามาร์ชมหาอาณาจักรไทยเพราะอย่างไร
อาใช่ครับ เป็นอืมนะครับ
นะคะ
อืม
แล้วมันจะอินเข้าไปได้อย่างไรบ้าง
แล้วก็
ค่ะทุกปีเรามีสอนให้คนเนี่ยรักประเทศตลอด
อย่างงี้นะครับ
แล้วก็นั่น
เวลา
ครับ
แหละบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอนก็
บางค่ะค่ะ
อืม
เอามาร้องนะคะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าได้ครบทุกรสชาติดีกว่านะสำหรับ
หนูไปดูสิลูกเพราะว่าวัยรุ่นคุณก็อาจจะ
ครับผม
เออวัยรุ่นยังไงครับ
ดูแต่เฮล
ใช่ฮะ
ฮิปฮอป
วัยรุ่นบอกว่าเอ๊ะคุณแม่สองคนคือใครวะอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
นะ
นี่ไง
อ๋อธรรมดาลูกธรรมดาธรรมดาค่ะ
ครับแต่ ในคอนเสิร์ต
ในอนาคตต่อไปไม่ว่าจะเป็นนิ
อือฮึ
ลอง
วจิ๋วเป็นใครก็แล้วแต่อนาคต
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ต้อง
จะเป็นเหมือนอย่างอีชั้นนี่แหละค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวลองไปดูสิลูก
เวลาผ่านไป
ครับ
ให้คุณพ่อคุณแม่พาไปและจะ
อือฮึ
ให้พาคุณพ่อคุณแม่ไป
ติดใจ เออเออ
เออ พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูอย่างงี้คุณแม่
ค่ะได้ค่ะ
นะครับตอนนี้บัตรสามารถติดต่อจองที่ไหนอย่างไรครับ
เหลือแต่ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ
ครับผมอ๋อนะฮะ Thai Ticket Major
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อที่หน้าโรงก็ได้
นะครับ
แทบจะไม่มีแล้วนี่คุณนาย
วัน ค่ะ จะจริงใช่ไหม
อย่าลืมสิว่าเราสองคนฮอต
เออลืมไปลืมไปลืมไปว่าตัวเองยังฮอตอยู่
ฮอตฮอตใช่ๆเพราะว่าหน้าโรงตอนนี้ก็ยังถ้าเกิดวันยังไม่ถึงวันเล่นนี่ก็ไปได้นะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่ศาลาเฉลิมกรุงนะฮะสามารถที่จะไปซื้อได้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอาจจะอยู่ต่างจังหวัด
ได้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 ค่ะได้ค่ะ
ครับ
คลิกนิดเดียวนะฮะ Thai Ticket Major นะฮะได้เลย
แล้วค่ะเราอยากให้คุณไปที่ตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นเนี่ยรีบไปหน่อยเพราะว่าเรามีทั้งรถใต้ดินที่จะไปลงที่
ครับ
หัวลำโพงแล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อมาดูจะ
อาฮะ นิดเดียว
อืม
ง่ายดายกว่าเ
ใช่ครับ
เพราะว่าที่จอดรถมันลำบาก
พราะ จอดรถมันค่อนข้างลำบาก
อะฮะใช่
ลูกค่ะ
แล้วเรารอบต่อรอบเนี่ยนะคะบางทีในโอสยามเนี่ย
ครับ
มันก็เต็ม
เต็มใช่ครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นวิธีดูคอนเสิร์ตที่ดีคือไปรถไฟฟ้า
ใช่ถูกต้องเดินทางเองง่ายที่สุด
ไปรถไฟฟ้าไปแท็กซี่ก็ได้ค่ะ
แท็กซี่
ครับผม
ง่ายดี
แท็กซี่แท็กซี่
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตดีๆนะฮะที่เขาเรียกว่าสองแม่ของเรานะสองพลังเสียงที่จะมอบแล้วก็ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งขอประทานโทษที่อย่างที่คุณแม่บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้จะเล่นได้แค่ได้นานแค่ไหน
จะกลับมาสร้างความสุขแบบนี้ได้อีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยอยู่
ถูก
ค่ะ
อย่างนี้อีกนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นนี้คุณอย่าพลาดเลยทีเดียว
ต้องค่ะเพราะมันใกล้ฝั่งค่ะ
ปีนี้ปีที่
นะฮะ
14 แล้วเราพยายามที่จะให้ถึงปีที่
ครับผม
15 มันเป็น record ของศาลาเฉลิมกรุงแล้วไม่มีใครจัดเท่ากับเราแล้วเราเล่นสดหมดไม่มี
ฮะ อืม ครับผม
lip sync นะคะเรา
อืม
แล้ว
เล่นสดร้องสด
เราก็ไม่มีรถ ambulance มาด้วย
ไม่มีนะ
ไม่มี
ขอประทานโทษออกซิเจนมีไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีค่ะมีแต่
ตายตายไปเลย
คือคาที่เลย
ค่ะ
ค่ะที่โอ้ยโหสนับสนุนเลย
ไปกับงานเลย ไม่หมายถึงว่า
นี่อีตาคนนี้มันไม่พูดเลยเอาพูดมาหน่อยสิ
ไม่ได้
เออครับผมกำลังค่อยๆศึกษา
ลูก กำลังงงใช่ไหม
ก็ได้ศึกษา
ครับผมว่าอ๋ออะไร
อ๋อกำลังงง
แต่บอกว่าขอผมอยากมากเลยกับ กลการแห่งความรักนี้จะแบบว่าจะได้ยินอีกสักครั้ง
อันนี้ปี้
โอ
นี้ไม่ใช่ปีนี้จะ
ไม่
เออ
เป็นที่เราร้องคือเพลงใจกับมารยา
ถูกค่ะมันย
อ๋อมารยา
เพราะ
า
เพลงใจนี่คือเป็นเพลงต้นกำเนิดของเพลงสุดท้าย
ครับ อ๋ออ๋อครับ
ค่ะคือมีเพลงใจเสร็จก็มีเพลงสุดท้ายแล้วก็มีกลกามอะไรมันต่อเนื่องกัน
เพลงสุดท้าย อ๋อ
มันต่อเรื่องกันมาค่ะ
มาค่ะมันต่อเนื่อง
โอ
ถูกต้อง
กันมา
้นะฮะ
ค่ะ
แต่เพลงใจนานแล้วคุณไม่ได้ยินเลยคือ10
มารยาก็ไม่ธรรมดา
กว่าปีแล้วดิฉันไม่เคยร้องเลย
ครับผมจะได้ยินในคอนเสิร์ตนี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ค่ะ จะได้ยินในคอนเสิร์ตแล้วก็เพลงฝรั่งเราก็ยัง
ต้องมี
ใช่คุณอาจจะได้ฟัง Happy
โอ้ happy ฮะ
Happy แล้วก็ Happy
คุณจะได้ฟัง
Happy
Birthday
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 ค่ะ
ครับผม
แล้วคุณก็จะได้ฟังทั้ง คุณนาย
Frozen
Frozen ก็มีหมดนะคะ
Frozen แม่เมาร้องแล้วแม่แดงก็ร้องColors
อืม ครับ
of the Wind ค่ะ
โอ้อ๋อ
เพราะอันนี้เป็นช่วง
แล้วตอนนี้
Color of the Wind
แฟนตาซีช่วง
ครับผมอ๋อ
อ่า
นี้เป็นช่วง
มันมีหลาย
ช่วงละคร
แฟนตาซี
part อยู่แล้ว
ละครสัตว์
อะไร part
นะฮะมีหลาย part อยู่แล้ว
นะคะ ค่ะ
ครับแม่สัตว์ผมอีกแล้ว <laughs> แม่สัตว์เขาเรียกว่าสัตว์ไปกว้างๆอีก <laughs> นะฮะ
ใช่
จะได้รู้ว่าทำไมที่เราถึงเอาละครสัตว์มาเพราะมันมีเปรียบเทียบว่าคนเราเนี่ยบางทีไปทำตามอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้อง
ครับผม ครับ
นะคะเรามีที่มาที่ไปหมดทุกอย่างสำหรับในการ
อืม อ๋อ
ที่จัดเป็นช่วงๆมีที่มาที่ไป
ครับผมนะฮะเพราะ
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องเน้นย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือรอบ1ทุ่มนะครับในวันอาทิตย์ที่ 7กันยานะครับตอนนี้สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใคร
ครับค่ะ ค่ะ
รีบติดต่อ
สะดวกนะครับก็ไปที่ศาลาเฉลิมกรุงสามารถไปซื้อบัตรได้
ศาลาเฉลิมกรุง
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้นะฮะยังได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับนะสามารถได้เลยนะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถูกต้องค่ะ
วันนี้ป้าก็ต้องขอบคุณหนูทั้งสองมาก
ฮะ อุ้ย
ขอบคุณขอบคุณ
ครับผมไม่เป็นไร
นะคะ
มากลูกขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ Amarintv ที่ให้เกียรติดิฉันสองคนมาออกรายการในวันนี้
ค่ะ
ครับผมนะฮะขอบคุณผมอยากได้ยิน
นะคะขอบพระคุณมากมาย
ใจสักเล็กๆได้ไหมฮะ
อ๋อมัน ใจคนวกวนดุจดังสายน้ำเชี่ยวเปลี่ยนแปรโลดแล่นเลี้ยวเรื่อยไป
อืม
ทุกดวงใจ ทุกเวลา
อืม
ทุกนาท
อื
ี
ม
ไม่ได้ฟังนานมากแล้วนะฮะ
นานมากค่ะเพราะเพลงนี้
ค่ะ
ใช่นานมาก
จะเป็นเพลงที่เขาใช้ประกวดกันเยอะมารยาก็เพราะ
ใช่ใช้ประกวดมารยาก็ประกวดใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่
มัน
มารยา
มารยาเป็นดังสาตราของฆาตกร มารยา เรื่องราเราร้อนบางครั้งอ่อนหวานจบ
ครับผม โอ้มารยา
ใช่ค่ะเป็นเพลงที่ใช้
นี่ไง
อืม
ประกวดเยอะ
รุ่นเดียวกับคุณแม่ป่ะวะเนี่ย
ของ ใครฮะ
ผม
น่ากลัวมากเธอยังตาม
ใกล้ก็เดี๋ยวจะถึงลูกเดี๋ยวถึงเดี๋ยว
เดี๋ยวถึง
หนู
ถึง
นะฮะ
ยังตามอีกหลายหมื่นลี้
ถูก
<laughs> นอกจากบทเพลงหรือว่าเสียงเพลงที่มอบความสุขให้กับประชาชนหลาย ๆ ท่านแล้ว ยังมีเรื่องของงานละครงานแสดงอะไรกันอย่างนี้บ้างไหมฮะคุณแม่
มีค่ะคุณแดงก็ยังมีอยู่แหวนทองเหลือง
ก็ยังมี มีเรื่องแหวนทองเหลืองค่ะ
ครับ
ของป้ามีเพลิง
ช่องแปดค่ะ
อืม
พ่าย
อ๋อเพลิงพ่ายด้วย
ค่ะเพลิงพ่าย
ค่ะ
เพลงก็ไม่ธรรมดานะเพลิงเออ
พระเอกคือฟลุก เขาไม่ให้เราร้อง
นั่นไงเนาะ เพลิงพ่ายโอ้โหผมได้ทุกเพลงเลย
โอ
เก่งมากไปเป็นนักร้องลูก
้เก่งจริงๆนะเนี่ย
แต่คีย์ผมเพี้ยนหมดเลยนะครับ
ดีรู้ไหม ไม่เป็นไรค่ะเราฝึกได้เดี๋ยวนี้เรามีวิธีฝึกยังไงก็ไปดูนะคะ
อือฮึ
เพราะดิฉันเองสองคนไม่รู้เวลาอนาคตข้างหน้าเพราะอย่างที่เรียนนะคะแล้วเราร้องสดเราไม่ได้
ครับ อือฮึ
เราเรียนให้ทราบว่าเราใกล้เมนเข้าไปเต็มทีแล้ว
โอ้คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่ครับ
ดูเหมือนแข็งแรงลูก
มีอะไรลูกอีตาคนนี้ไม่พูดจริงๆนะ
ครับผม นะฮะกำลังค่อยๆศึกษาอยู่เหมือนกันครับผม
ดูสิ มันจะศึกษาไปจนหมดชั่วโมงหรือยังไงฮะ
ผมไม่เคยได้ฟังเพลงของแม่เม้าแล้วก็แม่แดงเลยครับใช่ครับ
ไม่เคยฟังเพลงเธอไปหาสิเปิด YouTube
แต่ผมมั่นใจว่าตอนนี้คุณแม่ผมดูอยู่อ๋อ
คุณเปิดได้
YouTube ใช่ครับ
YouTube คุณหาสุดาชื่นบานจันทนากิติยพันธ์
ใช่
คุณไปหาได้หมดนะคะ
นะ
ลอง
หนู
ลองไปซ้อมเพลงสุดท้ายสิเหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไมอย่างเงี้ย
เพลงไหน
เพลงสุดท้ายนี่คือเพลงของสาวประเภทสองเป็นเพลงแรก
เอออาปากค้างอีกเห็นไหมอาปากค้างเห็นไหม
เอาค้างอีกแล้ว
ให้ผม
ลองซ้อมดู
อ๋อครับ
ไปฟัง
ได้ทั้งเพลงได้ทั้ง acting
อืมแล้วอย่าง
เพราะว่า
อืม
เพลงสุดอะไรนะเพลงสุดท้ายเหรอครับใช่ไหมครับ
ก็คือเพลงของสาวประเภทสอง
อ๋อครับ
ก่อนที่จะมามี จนมีอะไรเนี่ยสุดามาแล้วค่ะ
เอาซะน้องงงเลยคุณแม่เอาน้องงง
แต่คนนี้มันยังงงมากเล่นมุกแต่คนนี้งง
ผมห่างไกลจริงๆพี่รู้สึกว่าห่างไกลจริงๆครับแต่ว่า
ไม่เป็นไรลูก หนูยังมีเวลาที่จะศึกษาหนูจะได้รู้ว่าวงการเพลงสมัยก่อน
อืมครับ
อืม
มันเป็นอย่างไร
อืม
แล้ววิวัฒนาการของเพลงเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างไร
อืม
ธรรมดาลูกถ้ายังอยู่เหมือนเมื่อ40 ปีที่แล้วประเทศเราก็ไม่ได้เจริญนะสิคะ
นะฮะ
เออ
ใช่ไหม
เออนะครับ
มันต้องเจริญสิลู
เออ
นะฮะเมื่อ
กรุ่นป้านี่มันยังน้ำมันลิตรละบาทหนูเคยได้ยินไหมเหมือนพูดเพ้อฝันใช่ไหม
นะครับมาถึงช่วงนี้นะฮะสุดท้ายเลยเราอยากจะให้คุณแม่ทั้งสองนะฮะถ้าเกิดเราพูดถึงวงการเพลงนะฮะเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
มากค่ะ
มากมายเกิน
อย่างสมัยก่อนเราอย่างรุ่นโมเมเนี่ยนะคะโมเมยังขายเทปเป็นล้าน
ครับ ใช่ครับเป็นยังเป็นตลับอยู่
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสัก 1,000ก็เก่งแล้วแม่
อ๋อ
อืม
สมัยก่อน
ถูก
ฮะ
นั่นคือใช่ไหมฮะ
ต้องครับ
ครับ
แล้ว
คือมันก๊อปปี้ตั้งแต่วันแรกที่วางตลาด เรื่องจริงเลย เรื่องจริงเลยโอ้โ
ฮะ
ใช่ไหมคะรุ่น
ห
ครับ
นั่นคือรุ่นสุดท้ายที่เทปขายเป็นล้านนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่
อืมใช่ฮะยังขายเป็นร้านตลับอยู่ อือฮึ ครับ
การเป็นมนุษย์ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกที่ต้อง
อืม
ครับ
มันจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าคุณคิดไม่ดีพวกเราก็เดือดร้อนเพราะเราไม่มีงานเข้าใจ
ถู
<chuckles> ฮะ
ไหมคะเทปเธอก็ไม่มี
กต้องเออเดี๋ยวนี้นะทุกคนนะถือสมุดนะ
สงสาร
น่าไปดูไปคาราโอเกะนะถือสมุดแล้วไปยืนร้องกันเป็นแถวเลยแล้วนักร้องจะทำอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ นั่นไง <chuckles>
อย่างวัยรุ่นปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นนักร้องเนี่ยนะลูกเมื่อสมัยก่อนป้าสองคนเนี่ยร้อง
ครับ
ครับ
กันคนละ4 5 ที่6ที่
อืม
เงินเดือนหลายตังค์
ฮะ
มากแต่เดี๋ยวนี้เด็กๆบอกว่าแม่แล้วยิ่งเป็นบอยแบนด์
ครับ
5 คนหารแล้วเหลือเท่าไหร่
เกิร์ลกรุ๊ปอย่างเงี้ย
วันก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่
เหลือเท่าไหร่
มิกกี้เมาส์มาบอก
ถูก
เออ
ผมเป็นพิธีกรดีแล้วอย่าเป็นนักร้อง
เออ
อย่าใช่ใช่ใช่
<laughs> บอกผมอย่างนี้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะหนูถูกต้องมากเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับ
สนับสนุนของแท้เนาะพี่เนาะมีช่องทางให้ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดมี
ถูกต้อง
ค่ะ
กิจกรรมให้ร่วมสนุกมีคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ก็เข้ามาร่วม
ใช่ฮะ
แล้วก็ใช้ความคิดในการที่จะคิดยอกย้อนต่างๆทั้งหลายแหละขอให้มาคิดทำในสิ่ง
กัน
เขาพูดแล้วให้เขาพูดสิ
ที่ดี นี่ไงจะบอกเขาไงว่ารุ่นใหม่เนี่ยทำไมถึงรู้จักจะโหลดรู้จักจะอะไร
มันพูดไม่หยุดอะแล้วลูก
นะฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวที่
จะได้พูดได้ไง
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวยังไง
ไม่นี่เราบอกให้คุณผู้ฟังไงคะว่า
ครับผม
ครับ
ถ้าเผื่อคุณมีหัวคิดดีๆคุณรู้จักที่จะไป เขาเรียกอะไรอะหนูเวลาไป search ไปอะไรแล้วก็ไป hack
เออฮะใช่ครับ
อ่าครับผมไปดาวน์โหลดเพลงที่ผิดลิขสิทธิ์มา
คุณทำไมไม่ใช้ ทำไมคุณไม่ใช้ไอ้หัวคิดดีๆเหล่านั้นไปคิดในสิ่งที่ดีๆถูก
ครับผม สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ
เออแค่นั้นถูก
โอ้
innovation ขึ้น
ต้อง
เออ
แน่นั่นละ
มา
นะฮะ
เออ
ลูกนั่นแหละ
นี่แหละนะครับ
ชัดเจนมาก
ป้าอยากจะบอกแค่นี้
นะฮะก็เป็นคำฝากไว้นะฮะสำหรับผู้ที่อยู่ในวงการเพลงนะครับมานานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลคุณภาพนะฮะอีกทั้งสองท่านนะครับในวงการ
คนแก่
ครับผม
เพลงนะครับคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตโลกคือละครนะครับวันอาทิตย์ที่7กันยายนนะฮะที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับนะฮะมีแม่แดงกับแม่เม้าแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ยังมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เหลือรอบ1 ทุ่มรอบเดียวเท่านั้นนะครับนะฮะสามารถติดตามหรือว่าจองบัตรได้ที่ศาลาเฉลิมกรุงรวมไปถึงไทยทิคเก็ตเมเจอร์ด้วยนะครับนะฮะแม่สุดท้ายแล้วฮะ
ครับผม
ขอบพระคุณขอบพระคุณจริงๆที่คุณให้เกียรติเรา
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่ยัง
ขอบคุณ
ไปดูคอนเสิร์ตเรานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆค่ะนะคะขอบคุณอมรินทร์ค่ะ
นะฮะ ได้เลยนะครับวันนี้นะฮะขอบคุณแม่แดงฉันทนาแล้วก็แม่เมาสุดาชื่นบานด้วยขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับ
ครับผมขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Camel Active ด้วยครับ
เจอกันแบบนี้ได้นะครับทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะครับทาง Amarintv นะครับนะฮะแล้วก็ติดตามในช่วงภาคค่ำนะครับ สองทุ่มสิบห้า เป็นต้นไปนะครับวันนี้เราทั้ง4คนตรงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
How you doing?